ข่าวสารฉับไว ทันใจปวงชน ประมวลผลเหตุการณ์ ผ่านข่าวท้องถิ่นประจำวัน เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง
ไปเป็นรายงานพิเศษ เทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สู่สายตาชาวโลก หนึ่งในเทศกาลที่หลายคนรอคอยเป็นประจำทุกปีนั่นคือเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยเพื่อมีโอกาสกลับบ้านเกิดพบปะญาติพี่น้องรวมถึงท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ถือเป็นปีพิเศษที่รัฐบาลได้ประกาศวันหยุดเพิ่มเติมอีกหนึ่งวันคือวันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมหยุดยาวถึง ห้า วันเพื่อจัดงานเฉลิมฉลองสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่ผลักดันเทศกาลสงกรานต์ไทยสู่เทศกาลระดับโลกตามนโยบายของรัฐบาลที่มีการจัดงานทั่วทุกภาคของประเทศรวมทั้งส่วนกลางในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนที่จะนำเสนอถึงความวิจิตรตระการตาสะท้อนอัตลักษณ์วัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปสู่สายตาชาวโลกภายใต้ชื่องานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของจังหวัดพัทลุงก็มีการจัดกิจกรรมมหาสงกรานต์ในทุกอำเภอเช่นเดียวกันโดยนายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงระบุว่าจังหวัดพัทลุงปัจจุบันถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีทั้งเขาป่านาเลและพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์นี้จึงอยากเชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยวมาร่วมกิจกรรมมหาสงกรานต์ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงพร้อมสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดพัทลุง
ให้ทุกอำเภอนะครับได้มีการ จัดกิจกรรมประเพณีวันสงกรานต์ขึ้นมานะครับเนื่องจากพัทลุงเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับปีนี้เน้นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเชิงเกษตรเชิงรักษาธรรมชาตินะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนจากทุกภาคส่วนทุกจังหวัดนะครับหรือว่าพี่น้องต่างประเทศนะครับหน้าร้อนร้อนนี้สงกรานต์นี้นะครับเชิญมาที่พัทลุงนะครับเรามีล่องแก่งนะครับที่ป่าพยอมที่กรงหราเรามีน้ำตกเรามีวัดเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเชิญพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับสงกรานต์ไม่รู้จะไปไหนก็มาที่พัทลุงครับมาท่องเที่ยวมาล่องแก่งมาเที่ยวน้ำตกมานอนรีสอร์ทมาเที่ยวทะเลน้อยมาเที่ยวลำปำนะครับมาไหว้พระเขาอ้อมาบูชงบูชามาทานอาหารอร่อยที่พัทลุงนะครับสินค้าราคาถูกนะครับที่พักก็ราคาเป็นกันเองอาหารอร่อยทุกพื้นที่ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับสงกรานต์นี้มาเที่ยวพัทลุงกันครับ
นอกจากการจัดกิจกรรมมหาสงกรานต์ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงแล้วสิ่งหนึ่งที่จังหวัดพัทลุงให้ความสำคัญคือความปลอดภัยในการเดินทางสัญจรในช่วงนี้เพื่อความปลอดภัยของประชาชนเที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขซึ่งนายก้องสกุลจันทราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงยืนยันถึงความพร้อมในการดูแลพี่น้องประชาชนด้านความปลอดภัยพร้อมเชิญชวนท่องเที่ยวสงกรานต์จังหวัดพัทลุงเมืองต้องห้ามพลาดอีกหนึ่งจังหวัด
เรามีจุดตรวจบนถนนหลวง แล้วก็ทางหลวงชนบท แล้วก็ภายในหมู่บ้าน แล้วก็เอามาวิเคราะห์เหตุต่างๆ ที่ได้เกิดอุบัติเหตุในรอบปีว่าสาเหตุหลักมันคืออะไรนะครับ และซึ่งคำคำตอบที่เราได้ก็คือส่วนมากก็เป็นเรื่องของที่เสียชีวิตเพราะไม่สวมหมวกกันน็อกเราก็รณรงค์งั้นพี่น้องที่มาเที่ยวพัทลุงขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ เมื่อท่านมาพัทลุงสิ่งแรกก็อยากจะฝากกรณีถ้าท่านขับรถยนต์หรือมีคนในครอบครัวยนต์ก็อยากให้เรื่องของการคาดเข็มขัดและเรื่องที่สองถ้าเกิดเป็นเรื่องมอเตอร์ไซค์ก็อยากให้ได้ได้รณรงค์ให้ทุกคนได้ใส่หมวกกันน็อกก็เชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับสงกรานต์ถ้าท่านไม่มีกิจธุระอะไรก็เชิญมาเที่ยวที่จังหวัดพัทลุงครับ
สงกรานต์ไม่ใช่แค่เพียงการสาดน้ำเท่านั้น แต่เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน แสดงถึงความงดงาม เต็มไปด้วยบรรยากาศของความกตัญญู ความอบอุ่น การแสดงความเคารพซึ่งกันและกัน ผ่านการใช้น้ำ เพื่อเป็นสื่อในการเชื่อมสัมพันธไมตรี สะท้อนความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน ดังนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องสืบสานประเพณีสงกรานต์ให้คงอยู่ต่อไป และพร้อมส่งต่อไปสู่สายตาชาวโลก ให้เห็นถึงเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของความเป็นไทย